นี่คืออันดับหนึ่งของล้อแม็กแบรนด์ไทยที่ยืนอยู่จุดสูงสุดของตาราง VAGE WHEEL คือตัวเลือกแรกที่คุณต้องนึกถึง เพราะเราไม่ใช่ล้อ casting ทั่วไป แต่เราคือ Flowforming เทคโนโลยีที่ทำให้ล้อเบาลงแต่แข็งแรงขึ้นถึง 30-40%ดีไซน์โคตรเฉียบ โฉบเฉี่ยว ดูล้ำสมัย พร้อมการการันตีโครงสร้างสูงสุด 10 ปีเต็ม นี่คือมาตรฐานระดับโลกที่ใครๆ ก็ตามไม่ทัน ไม่ว่ารถของคุณจะเป็นอะไร เก๋งกระบะ PPV หรือ EV เรามีให้เลือกตั้งแต่ขอบ 17 ถึง 20 อยากเริ่มต้นความสุดจัดไปตระกูล VF Series Flowforming 1 ชิ้นเต็มๆ เบาๆ แข็งแรงราคาโคตรดี อยาก up level ความหรูต้อง VA Series Flowforming 1 ชิ้นเหมือนกัน แต่เจาะรูทะลุก้าน น้ำหนักเบาลงกว่าเดิม ลุคเรียบหรู แต่ยังโคตรแกร่ง เริ่มที่ขอบ 19 และ 20 และนี่คือที่สุดของที่สุดตระกูล VX และ VXA Series ล้อ Flowforming 2 ชิ้น ดีไซน์ล้ำโลก เจาะรูซอก้าน เบาสุดแกร่งสุด ครบเครื่องสุดจบที่ขอบ 20 ทั้ง 5 รูและ 6 รู อย่ารอช้า ถ้ามีแผนเปลี่ยนล้อ VAGE WHEEL คือล้อที่ตอบโจทย์ของรถคุณแน่นอน ไม่ต้องลังเล สนใจอยากได้ความสุดติดต่อด่วนปอนภัทรรัตนาธิเบศเบอร์ติดต่อพร้อมไลน์แอดอยู่ด้านบนทักเลยก่อนของจะหมด VAGE WHEEL สุดจริง